ไม่เก็บมันเงียบ อ๋อจะเป็นเสียง โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึงนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Totally Accurate Battle Simulator นะโอเค ก็ไปต่อไปกันเลยนะครับผมขั้นก่อนถึงไหนนะ เอาเป็นว่าแต่ก่อนจะไปเริ่มนะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ใช่คิดผมไม่ฟรีนะ1 sub นะฮะ โอเคตอนนี้ครับผม Tower Defense ป้องกันฐาน กับคาถาเพาที่สุดแสนจะเยอะแยะมากมายมหาศาลอย่างนี้เราจะเอาอะไรไปสู้กันดี คาถาเพานี่ เอ้ยผมไม่เคยเล่นเดนไอเนี่ย เอาเดนไอมาตัวนึงสิ ไว้ข้างหลังแล้วกันแล้วผมก็จะเอา มาคิเซีย ยืนเยอะๆเลย โอเค เดี๋ยวถอยลงมาหน่อยเอาสองตัวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคแล้วก็ถอยตรงนี้ออก หนึ่งตัวไว้ตรงนี้ เอานี้ออกแล้วมันยิงแล้วมันตายคู่เราแยกสองฝั่งห่างโอเค เดี๋ยว ตั้งเลย350อันนี้ยิงนู่นไอ้นี่ยิงนี่ไอ้นี่ยิงนี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ ยิงนี่เลข350เฟนเซอร์ไป โอเค50 บาทเฟนเตอร์ไปตรงนี้ โอเคเราคุมเดินไอ ติดไอคำสั่งมันคือ ใจของเจ้าได้คือมันจะเล็ง อ้าวมันตายนี่หว่าแล้วมันจะยิงนะครับผม ซึ่งผมก็จะชอบตัวที่มันเล็งแล้วยิงเลยอ้าว ชนะละ <laughs> เพราะตัวที่เล็งแล้วยิงนี่มัน ไม่ต้องมาคอยกดปุ่มยิงนะครับผมมันเล็งแล้วมันก็ทิ้งระยะไว้เลย Berserker อย่างนั้นเหรอ ไม่ถึงมันกระทีซะด้วยฮะ สุดเดิมไป ฟิว อ้าวว้าว ฟิว โอ้โหมันโดดมันนี่เหรอ ไกลป่าวเราอะ คิดแต่จะตีผมอะยากหน่อย ยิงไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป อ่ะติดอีก ชิบหายแล้วหล่นอ้า defeat เอาใหม่ยิงว่าวรับไม่ได้จริงๆ ผมได้นะว่าวเป็นแม่นหน่อย มันยิงแรงไปหน่อย มันมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ฟิว เอาว่าวอีกแล้ว มันโดดมาแล้วโอ้โหแม่งโดดมาอย่างไกลเลย ซึ่ง ถ้าผมใช้อันนี้ แทง อ้าวว่าวจึ๊บ ไม่ใช่เรื่องดี มันต้องเป็นตัวที่ตีแรงแรง และก็แรงๆใช่ Fireball Archer ใช่ Fireball Archer กับ60 บาท60 บาทเราตีแล้วกันเอาตีแถวหน้า เฮ้ย แกล้ำเส้นไปหน่อยนะงั้นเอาสลับกัน เอาเดินตีข้างหลัง เอา Fireball Archer ไปข้างหน้า โอ้โหแม่ง เอาใหม่ย้อนเวลาย้อนเวลาเราจะไม่ยิง เดี๋ยวเลย โหตกเสียวตายเลยด้วย ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่ผ่านไม่ผมไม่ผ่าน200 Miner นี่คืออะไรกัน ผมรู้แล้วมันคือนักเหมือง โอ้ตีแรงเด ไม่อะไม่ชนะอยู่ดีแหละ ซึ่งราคาไอ้นี่มันเท่าไหร่เนี่ย Berserker เนี่ยมันดูโกงมันแพงกว่าเราอะขี้โกงอะคุณผู้ชมโกงผมอะ มันตามมาผมได้ไง Bowler ไอ Archer Headbutter สองตัวรอข้างล่าง มันจะตีแรงหน่อยนะมั้งเนี่ยมันตีเราตามมาเลย มันจะสู้มันได้ยังไง Archer มัน Warrior ไม่มามันตีตายหมดแน่ เดนไม้ไม่กี่เหมาะอยู่ ตอนตรงนี้แล้วก็โป้งสองอ้อมคือลูกซอง เอาใหม่ ช็อตกัน กี่ตัวป่าวะมันไม่ตาย อ้าวชนะแล้วคุณผู้ชม ชนะง่ายอ่ะยี่ก็ชนะง่ายๆไปไหนป่ะ โอเคแล้วนี่คือด่าน hiding hiding บ้าเราจะเห็นนะว่าแกอยู่ตรงนี้กันน่ะ วิ่งเร็วๆอ่ะเราจะอะไรขัดขวางมันดี มันคิดแทงแล้วกัน แล้วว่าที่แทงแล้วก็ healer จะไม่เหมาะ เราจะให้มันทำ damage ได้ เอามังมาแล้วกัน โอเค ไม่ต้องจัดระเบียบหรอกยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมาหาเรา ตีมันมาพระตีมัน นี่ไปดิพี่เป็นพระวัดเส้าหลินบอกเลยว่าความสามารถนี่ไม่ธรรมดา เร็วตีมัน เนี่ยล้มแล้วปลาอย่ามันปลาเพื่อใส่เราได้เอ้ยมีนี่ลืมมาด้วยเหรอ นี่ใช่เราเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้ น่าจะอยู่ในกองพวกนั่นแหละ ไม่ใช่มัน ตีเข้าไป รู้สึกพระจะตายเพราะปืนใหญ่ของดาวแทงนะ ได้โอเคชนะแล้วไปต่อ Wall Knight เป็นพวกนี้ที่อยู่ข้างบน ซึ่งไอ้พวกนี้บอกเลยว่า ถ้าเจอ The King เข้าไปก็เรียบร้อย เมื่อกี้มันแรงมากเตะเปลี่ยนบ้างอะเอามาร์คิงไม่ได้ไม่ได้คิงไม่ได้เด็ดขาดเลย มันโดดหลบ เปลี่ยนไปเลยควีนไหมไม่เอาอะ เอาอะไรดีอะที่มันจะไม่น่าเบื่อ เบื่อคิงแล้วอะ เอาไปเถอะเดี๋ยวคิงเข้าไป healer ขออีกตัวหนึ่ง สองหมีโอเค หมีนี่ ผมจะไม่ค่อยดูความสามารถของมันนะเพราะว่ามันคืออะไร โอ้ยดังมากเลยไอเสียงบ้านนั้น หลีกเลี่ยงท่านต้องหลีกเลี่ยงเสียงให้มันโอ้ยมันมองยากจังเลยโอเค ดูหมีมันสั่นไปมากเลยอะ โหเดอะคิงตี หมีตายเลย เอามาหมีไม่ตาย ไม่ดิเอาหมีอยู่นี่นึกว่าตายไปแล้ว อีตัวอยู่ไหนอะ อ๋อมันเดินหนีนะต้นไม้ไอ้นี่มันร้าย มันหนีมันเหรอ ฆ่ามัน ซับมัน ร้อยชนะโอเคไปต่อ Still nothing to see ไม่มีอะไรฉันเห็นนะว่าแกมีเฮ่อยู่ตรงนี้นะ แค่นี้ใช่ไหมแค่นี้มีเฮ่แค่ตรงนี้ เฮ่เหรอ เฮ่เหรอเฮ่ นี่ระเบิดนี่มันก็ไม่ใช่ตัวเดียวคือ Dynamite Tower ใช่ไหม ใช่ระเบิดไม่แค่ตัวเดียวคือ Dynamite บ้านี่ มันไม่ระเบิดเหรอ เอาไฟเผามาดีไหม ไปเอาไฟเผามาดีกว่า โดยไม่ค่อยระเบิดเท่าไหร่โอเคเราจะไปอยู่ตรงนี้ ไป เผามันให้สิ้นซากเลยแล้วเข้าเผามันเข้าไป <laughs> เราเลยเดินหน้ากันหมด รู้สึกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะ DPS มันสูงมากเลย damage มันแบบ มันรัวมากโอเคอันนี้คืออะไร1-1กับนักเวทเหรอ แล้วเกิดเราไม่ไปสู้อะ โดนคู่แต่ผมตาย ถ้าเกิดว่าสิบปุ๊บตีก่อนเลย ไม่เท่าเทียมอย่างแรงอ่ะไม่มีทางอ่ะไม่เท่าเทียมอ่ะมันตีเราตายแต่เราตีมันไม่ตาย ขี้โกงอ่ะ ใช่ไหมนักเวทมันบางเจอธนูเจองูแค่หน่อย เจ้า แปะ นี่แหละเรียบร้อยตายซะเถอะจักเวทโดนงูกัดตายซะ ลงไปสิ ไปงูกัดซะเถอะ เรียบร้อยชนะ ง่ายจังเลยอ่ะ เป็นพลังของนักดาบที่เยอะแยะนักดาบเยอะแยะเหรอเยอะแยะนะใช่ไหม เยอะแยะนักเหรอเยอะแยะนักเหรอ เจอซุปพาหน่อย ซุปพาไม่โดนอ่ะโอเคตายซะ ตายซะตายซะนักดาบ พวกนักดาบทั้งหลายทั้งหลายตายซะ <laughs> ผมจะพูดซ้ำทำไมนักดาบทั้งหลายแย่แล้วความลึกเข้ามาใกล้ ซุปปาไม่โดนเลยอ่ะไม่แม่นเลยซุป จะเข้าไปสิงก็รำคาญอีก โอเค เสียงมันดังแล้วเกินไอ้ซุปเนี่ย ว้าวฮันนูเยอะจัง แล้วไงอ่ะฮันนูเยอะเหรอฮันนูเยอะเหรอ อันนี้เป็น Snake Archer เราเอาไป2อัน แล้วก็อันนี้เป็นธนูแบบสีแรงเอาไป3อันโอเค พามัน ตายหมด โอ้ง่ายจัง Death from above การตายจากข้างบน ว้าว ดูอันตรายจังเลย ผมจะเอาอะไรไปดี เฮ้อ จากประสบการณ์ครั้งก่อนมันดูโหดดีแล้วจะเอามันไปเผามัน โอเค อีก800 800เอาได้ไป1เอาได้ไป1โอเคไป ดูความแข็งที่มันจะสามารถฆ่าได้สักกี่ตัว เฮ้ยมันจะบีบแอดดันไปแล้วเดี๋ยว เราต้องแยกฝั่งมันก่อนอย่างนี้มันเข้าฝั่งเดียวกันไม่เหมาะ มีทั้งหมดได้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 6ตัวเราแบ่งเป็น3ตอนนี้3เพื่อที่มันจะไม่เข้ามา เอากดพิษ เอามั่งไม่ดีกว่าเป็นใจละ แล้วก็ ตัวไอ้300 บาท 300 บาท 300 บาทคนปลายยาเหรอ พอดีเลยเดี๋ยวพายาไป ตรงนี้แล้วกัน โอเคพอดีเลย ไปแยกกันเข้ารูซะ เฮ้ยแกจะบีบกันทำไมฮะค่อยๆเข้าทีละตัวไม่ต้องรีบ ไปเผามันเดี๋ยวมันเข้ามาได้ พระนายต้องทนเอาไว้จนกว่ามังกรข้าจะเผามันตายก็จะไหม ตีมาไปอย่างนั้นแหละดีมาก ให้มังกรมันตีทั้งกำแพงได้เหรอ ไม่รู้ว่ามันเยอะเกินจะมองไม่ออกแล้ว เดี๋ยวมันเผาโดนเองวะเนี่ยไอตัวเหลืองใช่ไหม ไฟเลยเหรอเผาโดนกันเองเหรออ๋อโดนยาพิษ ยาอันตรายแค่แหละ ว้าวตายเกิดการอะไรมังกรตีแรงดีจัง ไม่อะมันน่าจะบอกว่า DPS มันสูงจัง เผาเข้าไปโหอัดก็ไม่รู้นี้มองไม่เห็นเลย โอเคชนะละไปต่อ ด่านต่อไป Final Destination Shipten ฮะคิดเลยว่าข้าจะกลัวแกน่ะ อย่าหวังเลยข้าไม่กลัวแกหรอกนี่เจอ Berserker พี่ ตีโคตรแรงอ่ะ ดูเรียบร้อยอ้าว defeat ดีกว่า ชิไม่เอาก็ได้400 บาทเหรอ งู ก็ดี อีก100นักดาบ รอข้างล่าง ว้าวไม่เป็นไรยังไงงูก็ตีได้อยู่ดีอะ เหลือแค่เราให้มันลงมา ดีมากเดินไปอย่างนั้นแหละไปกัดมัน มันตีแรงมากอะตีแรงจังเลยอะเราอะ ร้อยชนะละโอเคไปต่อ แม่มด มันต้นไม้ รีบจังเลยรีบกระทืบเท้าไปไหนเนี่ยอยากฆ่าคนแล้วเหรออยากเหยียบคนแล้วเหรอเราเนี่ยรีบจังเลย บอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นเจ้านี่เนี่ยต้องเจอกับอีการู้เข็ด อย่าวางใกล้กัน เดี๋ยวมันสิงยาก 5 ตัวอีก500 บาทเอาเป็น โล่แล้วกัน โอเค เราจะสิงอีกาเพื่อปล่อยอีกามาก่อน เพราะอีกามันไงมันต้องเข้าไปกัดอยู่แล้วแล้วก็สิงให้มันปล่อยมาก่อนเลยเพื่อก่อนไม่เสียเวลา <laughs> ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาในกาคืออะไร ตีเข้าไปตีเข้าไปก่อน อีกาเต็มแบบทีนี้ กัดมาเข้าไปอีกาเอ้ยไม่นะเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มันอันตรายอย่าเข้าไปใกล้มันมันเข้ามาแล้ว ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาใครจะแกตายไม่ถอยออกมาไม่ไม่เอาอีกาสิอีกาทำไมล่ะ อีกาเขาไม่รอแล้วแหละบอกลามาเถอะ อ่ะขึ้นมา โหอีกาเต็มแบบเลย เยอะแยะเชียวเร็ว รีบฆ่ามาเร็วมันเยอะมากไม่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 อึตายอย่างไว หนีหนีแกต้องหนี แกต้องหนีเข้าใจไหมแกต้องหนีมาปล่อยกาล่อมันเอาไว้หนีมา อย่ามันตามเรามาได้ หนีมัน โอเคชนะ <gasps> เกือบแพ้ อันต่อไป Traffic Jam เป็นช้าง2อัดรูไว้แล้วก็อันนี้สินะโอเค เราจะเก็บมันได้สุดก่อน พวกหลังได้สุด ไว้ไกลหน่อย แล้วก็เราจะเอา 1,000 บาทเป็น เป็นงูชอบงูก็ไม่ชอบแล้วเปลี่ยนใจ ชอบเป็นอะไรดีเราจะ ชอบเป็นอะไรดี ดาบแล้วกัน จะสู้ช้างไม่ไหวนะสู้ช้างไม่ไหวแน่เลย อะไรมันสอดสู้ช้างได้บ้างไปสู้ช้างได้เหรอ สู้ช้างได้ สู้ช้างได้ เอานี่ไปแล้วกัน หาไปโอ้โหรีบตีสุดจังเลย ลองคลายข้างหลังนั่นก่อนไอ้ข้างหลังนั่นน่ะ ข้างหลังนั่นแพ้ไม่ไหวหรอกทรงแล้วอย่างงี้ไม่น่ารอด เรื่องเราจะล่อให้มันมาอุดกระจุกกันก่อนแล้วก็ปาระเบิดใส่เพราะไอ้นี่มันเดินเร็วใช่ไหม แล้วพอมันเข้ามาใกล้ก็เอายาพิษปามันก่อนเลย อยู่ไหนยาพิษ โอเค อัดแป้งเข้าไปก่อนเลย แล้วก็อีกาแล้วจิกมัน <laughs> อีกาอีกแล้วเหรอ ใช่อีกาอีกแล้ว อีกาไม่ต้องสูง ตายหมดดีดีกว่ารู้ได้แหละ แยกกันหน่อยโอเค3ต้นในรูนี่เหรอ ได้ แล้วก็จะเอา อันนี้ อุดหน้าประตูไว้มันเข้ามา โอเคอย่ามันเข้ามาตีกาได้ อย่าเข้าไปอย่าไปไม่อย่าไปไม่อย่าไปไม่อย่าไปอย่าไปอุดรูไว้ ไม่อย่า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 ไม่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 เข้ามาเลยเข้ามาอีกาไปไหนก็ไปไป แต่แกเข้ามาในนี้ ออกมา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 อย่าเข้าไป อันตรายไม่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 ออกมาออกมาออกมา รู้สึกจะคุมแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยที่นี่แม่งเดินมาหมดแล้วเอื้อ ตายหมดแล้ววะเนี่ย อีกาตายหมดเลย ฉันต้องเตือนแล้วใช่ไหมเนี่ยดิฟีอะไรฉันบอกแล้วอย่าออกไป อีกาที่มันน่าโง่จริงๆเลย เรื่องเราจะมีอะไรอุดรูมันได้มั้งที่แบบยัดเอาไว้ตัวใหญ่ที่มันอุดรูไว้มันออกมาไม่ได้ ตัวใหญ่อะ เอาได้ไหม มีตัวแบบบักๆอะที่มันแบบออกไม่ได้ ใช้ได้เลยไอ้ตัวนั่นแหละอุดเอาไว้ ยาพิษไม่ต้องแล้วเปลี่ยนใจ บรรยากาศให้หมด อีกการอีกเล็ก500อีก500แล้วจะเอา อีก500เอา Sonic Archer ไว้ ไม่เอามันจะ summon เยอะไปปะเนี่ยไม่เอาดาบไปแหละ5ตัววางอุดเอาไว้ โอเคอยู่ในรูนี่นะอย่าไป อย่าไป อย่าออกไป อย่าออกมา ไอเนี่ยแกเกี่ยวเนี่ยออกไปเฮ้ยมันเกาะมันออกหมดแล้ว เอามันออกมา แม่งวิ่งมาแล้วแม่งวิ่งมาแล้วแม่งวิ่งมาแล้ว เราคงต้องบอกลายพวกนั้นนั่นแหละเราคงจะทำมันไม่ได้แล้วแหละคงจะตายให้หมด เนื่องจากมันยังฟังคำสั่งของฉัน โดนเหยียบตายหมดแล้ว เราต้องคุมตัวนี้ไว้อย่าให้เข้าไป เราฆ่าช้างตัวนี้เมื่อไหร่มันจะตายแล้วอุดรูไว้โอเคมันชักจะตายแล้วเฮ้ย โอเคเดี๋ยวช่วยมังกรนี่ก่อน มันจะช่วยเราไม่ได้แล้วแหละโอเคช่วยจะชนะแล้วใช่ไหม เพราะมังกรยังอยู่ดี โอเคชนะแล้วโอ้อย่างนี้ค่อยชนะง่ายหน่อยโอเคมีแต่โล่กับพันปายา โล่กับปายาเจอสุดหน่อยเป็นไงสุดแล้วก็โล่ไม่เอาโล่ดิเอาแต่คิงมาแล้วกัน เอาโล่ไว้ตัวหนึ่ง ตีมัน โอเคตีมัน มันแม่นหน่อยด้วย โอเคตีมัน ตีมัน เร็วตีมัน โอเคชนะไปต่อถอยาวไปรีบๆวันนี้เวลาเหลือน้อย สู้กับไอ้บ้านี่เหรอใครจะสู้มึงไหวไม่มีทาง ใครจะสู้มึงได้ มีตัวเดียวที่สู้มึงได้คือบ้าเนี่ยเฮ้ยเด็ดไอ เราได้ดีกว่าไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน รอดิ เรามันเดินมา โอเคอยู่นู่นสโคป โดนเต็ม ล็อกตัว ยิงโอเคชนะไปต่อ ออก potion ไปยาพิษทั้งหมดเลย ยาพิษเหรอพิษก็สวย จะเจอ ตัววิ่งเร็วเข้าไปขวิดมันแล้วกันเราอยากเอานี่ไปดิ เอานี่แบบ ยิงข้ามฟากไปกัดมันทั้งหมดเพราะตังค์มันเลยเยอะ ฟิวเฮ้อ กัดมัน กัดมันทั้งหมดเลย กัดมันเร็ว จะรู้มันกัดได้โอ้โหงูวิ่งตกรูไปแล้ว เร็ว เร็วฆ่าไปหมดโหงู <laughs> งูเต็มเลยโอเค โอ้เป็น Berserker ต่อคิวกันมาเลย อยากตายแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะเราตายแล้วส่งแล้วเราจะแพ้ ไอ้ซุดมันน่าโง่ไปหน่อยปะเนี่ย ทำไมมันไม่ผ่าไปอ่ะ มันไม่ตายมาในชุดเดียวสินะถึกอยู่เหรอ ไอ้ Berserker มันเลือดเท่าไหร่เนี่ยน่าจะถึกอยู่นะมันเลยไม่ตายมาในชุดเดียว ฉะนั้นเจอลุงหมี ถึงหมีแล้วก็ อีก700 บาท700 บาท Fencer Fencer ไม่น่าดี Musketeer นี่แหละ อีก200 บาทฟันลูนาเชอร์ตัวนี้ อาเชอร์ยิงมัน ยิงให้มันล้อทุ่งฟ้าไปซะบนอาเชอร์ พูดไปเถอะ โหมันตีลุงหมีตายแล้วอะตีแรงมาก ดี Musketeer เราเยอะโอเคชนะ ต่อไปมีแต่มิโนทอร์สินะ มิโนทอร์เยอะนะเหรอ <laughs> The King แล้วเหรอ เป็นโหดอะใช่ไหมล่ะตอน The King มาสินะ ถ้าเป็น The King ก็คงต้องเป็นดาวินชีแทงอะ เอา The King มาแล้วกัน The King มันโหดมาก แล้วก็ healer ที่เยอะๆโอเค นี่แหละบอกเลย The King เราไม่มีวันตายหรอกฮิวขนาดนี้ แต่ตอนนี้มิโนทอร์มันไม่ล้วงไปอย่างนั้นนะ มิโนทอร์อย่าล้วงดิมิโนทอร์ มาตี The King นี่สิอย่าตี healer ฉัน เร็วตีฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าตีเลือดระเบิดไปตีเราตายหมดแล้วดูมิโนทอร์ตายเกลี้ยงเลย แต่มิโนทอร์มันเก่งยังไงอะดูมันก็ตีเบานะถึกไม่เข้าไปถึกเลย มีดีคือวิ่งผ่าวิ่งชาร์จเข้ามาในระยะไกลอะไว้ตี carry เงี้ยเหรอ น่าสนใจนะ โอเคตายหมดละ โอเคไปต่อ final เจอเฮ้ยบ้านน่ะลุงหมีเหรอ เจอลุงหมี ลุงหมีราคาเท่าไหร่อ่ะ850มันได้เปรียบเราอีกแล้วนี่ไม่เอาตัวรวยเข้าสู้กับเรา เอาร้อยไม่ไหวอีก เอาแต่ด่านนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า ตอนเรียนด่านนี้ พืชในด่านนี้ เอาเป็นว่าด่านนี้ด่านสุดท้ายดีไหมอีกด่านนึงแล้วกันด่านนี้แล้วก็อย่างหนึ่งแล้วกัน มันจะจบเร็วไปหน่อย โอ้โห ทนมาก แกไม่ตายได้ยังไงอะ ได้แกไม่ตายอะวิ่งหนี เฮ้ยอย่าตามพี่มาสิ กัดศีรษะสองตัวนี้ ไม่ไหวแล้วล่ะถ้าเกิดมันตีครบ2ทีแล้วมันไม่ตายคือจบละ แล้วบลูเชื่อยิงมันลอยได้ป่ะ ปึ๊บแม่นมาก โอ้โหแม่งตัวดักมากเลยยิงใหม่เอาไม่แม่นมันแม่นมันแม่นโอเคลูกดอกไม่มีพลาด ดีมากมันจะเดินผ่านเราไม่ได้ ถ้าเกิดมันเดินผ่านเราไม่ได้แล้วก็มันจะจบเราไม่ได้ ตามมันเอาไว้ เร็วเข้ามันแม่นตามมันเอาไว้อย่าพลาดเลยนะ ทำดีมากอย่างนั้นแหละ อย่าให้มันเข้าหาได้ เร็วมันคงกล้าตายแหละ มันจะพลาดลุงแล้วมันเดินมาแล้วเร็วเร็วเร็วมันเดินมาแล้วเร็วจ้ามันเอาไว้มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว อย่าให้มันเข้ามาได้ถ้ามันเข้ามาได้เราตายแน่เลย เอื้อไม่นะเร็ว รีบฆ่ามันเร็ว ไม่นะ อีกทีเดียวไปตายไหมเออแพ้อยู่ดีไม่ว่ายังไงก็แพ้ ถ้าเกิดเราใช้เป็นเฮลเบิร์ด เพชฌฆาตสับหัวมันล่ะมันจะตายก่อนที่มันจะตีเราหรือเปล่า นั่นแหละสิ สับมัน ปึกปึก หมด ปึก ปึก ตัวการต่อสู้ที่เดือดเหลือเกิน <laughs> ต้องเดือดเหลือเกิน สับมันสับมันโอเคชนะได้ครับผมโอเค นี่ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของวันนี้แล้ว ว้าวมีตัวบินทั้งนั้นเลยเป็นตัวบินที่เก่งมากเลยนะ พวกนี้มันบางพวกนี้คือที่มันบางมันต้องเจอซุส เก็บเรียบ สุดดีกาก่อนในการปล่อยไปแล้วดูการปล่อยโคตรเยอะเลยซุด บ้าเอ้ย ซุดมันไม่ฉลาดเท่าไหร่เลย เราซุดไปตรง นี้แล้วกัน แล้วก็จะเอาอะไรมาสู้กับพวกตรงกลางได้ดี ไอ้พวกนี้มันโหดซะด้วยสีมันเป็นบินนี้ มันคิงก็ไม่น่าเหมาะ <laughs> คนมีแค่ตอนนี้เท่านั้นแหละที่จะสู้มันได้ ควิกดอก็ไม่น่าเหมาะเพราะฝั่งมันตีเยอะๆใช่ไหมมันเป็นตัวแบบเยอะๆเยอะๆเหรอ นินจา4ตัว โอเคเราต้องควบคุมเป็นซุดบ้านี่ตีให้โดริกานั่น ถ้าโดนมันตายแน่นอนอ่ะมันบางมาก โดนสิ โอ้ยแม่งบินขึ้นมาหาหมดแล้วเอาใหม่มันไม่โดนอ่ะ ถ้าโดนคือมันต้องแบบ มันก็ต้องตาย มันเหมือนมันมีเต็มมันถ่วงอะไรกันอยู่ปะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วถ่วงอะไรกันมันอยู่ ดูดิมันเลยไปเลยมาเนี่ย มันโดนช็อตไม่ได้ได้ไงเนี่ยมันเดินไปเลยมาเนี่ยบ้าบอ อันนี้เผาแม่งเลยเราไม่ดีเหนื่อย แม่ง ถ้าเราฮิวเลอร์ไปฮิวบ้าเนี่ย มันจะมีชุดยิงยาหรือเปล่า <laughs> ต้านเอาไว้จะทันต้านเอาไว้ ไม่น่าไหวอ่ะไอ้การมันตีแรงเกินไปอ่ะ ไอ้การมันตีแรงเกินไปเหรอ เอ๊ะถ้าเกิดเราเอา อันนี้มา ไอ้พวกข้างหน้านี้เอาไงไปตีมันดีเนี่ยไอ้พวกโหดเนี่ยช้างก็ไม่ไหวไอ้จี้การมันตีแรงเหลือเกิน ลองชิป ก็ต้องตัวที่มันเยอะๆรอไว้ก่อน เอาตัวที่ตีหมู่ ที่มันตีแรงๆ จะฆ่าหรือเปล่าในประเด็นที่เอาพวกนี้ไป นี่มันก็ฉลาดอยู่ โอเค แกยิงว่าวนะจะเห็นนะแกเล็งบ้าอะไรของแก เฮ้ยมังกรเนี้ยก็โหดไปเนี่ยมาเล่นไป เล็งละ สอยเป็นแม่น อ่ะผมให้อีกด่านนะกันคุณผู้ชม <laughs> เอาท้ายละ Mountain of Tribe ว้าว เป็นหนึ่งบอลที่มีปุ๊กมีช้างไปอยู่ข้างบนสุดสินะ ก็ไม่น่ามีอะไรมากได้อย่างเงี้ย ต้องรอเวกาสัก4ตัวมาหน่อยเมื่อกี้นี้ แล้วก็เอาตัวที่มันแข็งๆมายืนข้างหน้า แล้วก็สลิสาไปต่อข้างหลัง โอเค อีก100 บาทเราเอาไปเนี่ยยืนข้างหน้าสุด โอเคไปสุดเดิมแล้วปล่อยกาไปก่อน แล้วถอยหลังด้วย โอเค อีกน่าจะใกล้แล้วแหละ เราต้องคอยมันสั่งมันเดินให้หลังมันด้วยนะไอ้แม่งเข้าไปตายกันหมด นี่แม่งว่าฉลาดอยู่ นี่ขนาดตอนแรกมาแล้ว โอเคมันจะเข้าสู่ความแข็งแกร่งละ ปล่อยมันเข้ามาได้เลยน่าชนะแหละ ใช่ไหม แล้วไอ้นี่มาอะไรเนี่ย นี่แกจะโกงหนีข้าศึกอย่างนั้นเหรอฮะไปสู้นู่น จะตายจบพอดีดูอีกาปล่อยมาดิ มาละอีกามาละ ตายซะเถอะ ตายซะ ตายสิ เรียบร้อยเกลี้ยง แล้วเลยกะขึ้นเขาไปละ ขึ้นไปไหนอะ ขึ้นไปไหนอะ อ้อมเขาทำอะไรอะ อ๋อมาตีเดี๋ยวโหมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้เลยนะมันต้องบินอ้อมภูเขานู่นมา <laughs> อ้อมไปแถวเลย ตอนนี้ก็ถ้าเอา go fast โอเคก็สำหรับเกมไม่สิเอาใหม่ โอเคก็สำหรับเกม Totally Accurate Battle Simulator Part ที่ part ที่อะไรวะ3ปะ ที่4น่าจะ4นะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ซ้ายมันจะเป็นเพลงที่สำหรับเกมนี้เนี่ยขวาบนเป็นคลิปตอนนี้นะฮะขวาล่างเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะฮะโอเค บายจ้ากด Subscribe ด้วยนะครับผมติดตามได้นะครับผม ซึ่งผมมันยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าเกิดถึงเมื่อไหร่จะให้ Comment เกมในเกมนี้นะฮะโอเค